จะรู้ว่าเตาเราร้อนได้ยังไงก็ลองเอาเนยใส่ดูนะครับ ถ้ามันละลายเร็วก็แสดงว่ามันร้อนแล้วนะครับ ร้อนแล้ว
เดี๋ยวมันจะฟดบล็อกบล็อก
แล้วมันก็จะเดือดอย่างนี้นะครับ
พอเดือด
หลังจากที่เรารู้ว่าร้อนแล้วเราก็ต้องเอาเนยเช็ดเนยออกนะครับเพราะว่า
มัน
ช่วงที่เราทำเนี่ย เราจะให้มันเลอะอย่างนี้ ก็ เดี๋ยวขนมมันจะ ไหม้นะครับ
ดูจากการเดือดนะครับ ดูการเดือดของเนยนะครับฟดบล็อกบล็อกนะครับ มันฟดบล็อกบล็อกนะครับ
ครับคำว่าฟดบล็อกบล็อกนี้จะมีบางคนที่ฟังเท่านั้นนะครับ ที่ฟังเข้าใจ
ฟังไม่เข้าใจใช่ไหมครับ
นะครับ
คำว่าฟดบล็อกบล็อก ลองแปลให้ฟังหน่อยครับมันเป็นยังไงครับ
ก็คือเดือดเดือดปุดๆนั่นเองนะครับ
เดือดเดือดปุดปุด
นะครับ
นะครับฟดบล็อกบล็อกนะครับ
ภาษาลาวเขาเรียกว่า
ฟดบล็อกบล็อกเริ่มฟดบล็อกบล็อกแล้วนะครับ
เริ่มเดือดแล้วนะครับ เริ่มเดือดแล้วตอนนี้
มีคนแปลด้วย
เมื่อเดือดแล้วเรารู้ว่าเดือดแล้วเราก็เบาไฟลงนะครับ
ทีนี้มาดูอุปกรณ์มั่งนะครับ
เบาไฟลงนะครับ
ส่วนตัวนี้คือผงโกโก้นะครับ โกโก้ ไว้สำหรับวาดรูปการ์ตูน เมื่อ สำหรับคนที่มาซื้ออยากได้อะไรนะครับ อยากได้รูปอะไร อยากได้รูปคิตตี้ก็ได้นะครับ รูปกบก็ได้ รูปช้าง รูปม้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะวาดลง แล้วเราก็จะ ตามด้วยแพนเค้กของเรานั่นเองนะครับ
เดือดแป๊ะ
แป้งที่เราตีไว้นะครับ
ก็จะ แป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นสำหรับทำแพนเค้กนะครับ ตอนนี้เตาก็ร้อนมากแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตลดเตาลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้อุณหภูมินั้นพอดี
ดุน
มาแล้วครับลูกค้ารายแรกต้องการ รูปอะไรครับ หรือว่าข้อความว่าอะไร
กระต่ายก็ที่กระต่าย
รูปกระต่าย รูปกระต่าย
ตายนะครับเอารู
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ปหัวใจติดปีกนะครับ ครับ
สำหรับ เราให้สิทธิ์คนที่สองก่อนนะครับ รูปหัวใจติดปีก
คนแรก
เพราะรูปกระต่ายเดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับ
ยังไม่ได้ใช่ไหม เอาคำว่า love love ครับ
คนที่สามแล้ว กัน
love
Love นะครับคำว่า love
love love
คำว่า love เนี่ย คือหลักการเนี่ยเราต้องเขียนตัวหนังสือกลับหัวนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราพลิก
เขาเขียนได้
พอเรากลับด้านกลับมาแล้ว ตัวหนังสือมันถึงจะเป็นข้างที่เรามองอ่านได้ตามปกติ
พ่อ
ครับผม
ครับ
อันนี้บน
นั้นคำว่า love กี่บาทครับ เอากี่บาท
เอา10 บาทครับผม
เอา10 บาทนะครับ love 10 บาทตามด้วยรูปหัวใจนะครับ
เขาเอา5 บาท เขาจะเอาอันนั้น
นะครับ
เอา
LOVE นะครับ
เขาก็เอารถ
อันนี้ก็จะเป็นคำว่า love นะครับ
ตัวอีไม่เท่ากันเลย
เราต้องเขียนให้มันกลับด้านนะครับ
เขาก็เอาเลข
love แล้วก็รูปหัวใจ
เขาเอา
แต่วันนี้ผงอาจจะเป็นสี
10 บาท เขาเอา10 บาท พ่อ
ไม่เหมือนกันนะครับ
เขาเอา
คำว่า love นะครับ รูปหัวใจติดปีกก็เสริมปีกให้หน่อยนะครับ เสริมปีกรูปหัวใจนะครับ ผงมันหนืด นะครับ นี่ก็จะเป็นรูป คำว่า love นะครับคำว่า love รูปหัวใจ
กระต่ายแล้วครับวาดรูปกระต่ายก่อนครับ
วาดรูปกระต่ายไปเลยนะครับตอนนี้
พ่อเอาลูกด้วย
คิตตี้ก็ได้ครับคิตตี้เอาคิตตี้ก่อนก็ได้
เอารูปอะไรก็ได้วาด
ครับผมเอาคิตตี้ก่อน
พ่อพ่อ
เอารูปคิตตี้ก่อนนะครับ
ครับผม
คิตตี้วาดบ่อยนะครับ
พ่อ พ่อ พ่อ
ครับผม
พ่อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ฝ่ายเทคนิค
พอดีมันไม่ไหลเรา พอดีไอ้โกโก้ของเราไม่ไหลนะครับเดี๋ยวค่อยขอไปแก้ก่อนนิดนึง
ฝ่ายสารพัดช่างวะ
คำว่า love มาแล้วนะครับต่อไป10 บาทเนี่ยคือ เราจะทำแพนเค้ก
ไม่รู้นี่ไม่ เห็น
ราคา10 บาทลงไปนะครับสำหรับ เราก็จะตัก2ช้อนนะครับ ลง2ช้อน ช้อนแรก
3ช้อนเลยครับใหญ่ๆนะครับพิเศษเลยนะครับพิเศษนะพิเศษไม่ใส่ไข่แต่ใส่เยอะๆนะครับ
3 ช้อนนี่ เพิ่มตังค์ด้วยนะครับ นี่ครับก็จะคนคนคนนะครับ คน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  สำคัญคือ แมคโดนัลล์ก่อน
แมคโดนัลล์
กินแมคโดนัลล์นะ นี่ครับ
ตัวตายแล้ว
เราก็จะได้รูปใหญ่ๆนะครับ
นะ
ตอนนี้ ผงโกโก้ของเราได้แล้วนะครับรูปกระต่ายเรามาแล้วนะครับ
ใหญ่มาก
ตะกี้มันไม่ไหลนะครับ
ไปมันไหน
รอสักครู่นะครับสำหรับ
น้ำไม่เห็น
ท่านที่จะ
พอรู้น้ำไม่เห็น
ยืนเลยครับ ยืนเลยครับยืนเลยยืนเลยครับ ยืนเลยครับยืนเลย
ตรงนี้เป็น
หนู เอารูป แยม
สตรอแยมสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็เนยแล้วก็แยมผลไม้รวมนะครับ
เนย
ก็หลังจากเสร็จเรียบร้อยก็
ของหนูเอารูปมาน้อย
ถ้าสุกแล้วก็สามารถไปทาได้เห็นไหมครับ เราเขียนกลับด้านเห็นไหมครับพอเราพลิกกลับมาอีกทีนึงมันก็จะเป็นคำว่า
ไอ้อันนี้นะ
LOVE
ไม่แตกต่าง
love รูปหัวใจติดปีกนะครับ
ของใครเนี่ย
ก็สวยไม่สวยก็ลองพิจารณาดูเอานะครับ
ต้องถามก่อนอันแรกของใคร
ใส่แป้งให้นะครับ
อ้าว
เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะครับ
ขอใส่แป้งอันนี้ก่อนนะครับ
อ๋อไม่ไหม้นะ
นะครับ
ไม่ไหม้
หนูเอารูปหมาน้อย
ไม่
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
เอาหมาน้อย
อ๋อไม่ไหม้
ไม่ไหม้เลยเหรอ
วาดหมาน้อยให้หนูด้วย
หมาน้อยใช่ไหม
ใช่
โอเค
เขาก็เอารูปแจ็ค
เอาไม่ไหม้ ไม่ชอบกินไม่ไหม้เหรอคะ
เขาจะเอาแมว พ่อพ่อ พ่อ
ครับผม
เขาจะเอารูปแมว
นี่ก็จะเป็นรูปการ์ตูน
นิวจะเอารูปแมว
นะครับ
มีแต่รูปเสือ
โอ้โหวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยครับ
สังเกตหลังจากที่เราวาดไปใช่ไหมครับเนี่ย
น่ารัก
รูปมันก็จะออกมาให้เห็นเลยนะครับรูปจะออกมาให้เห็นเลย
พ่อ พ่อเด็ก เราเอารูปแมว
ครับผม
เกี่ยว
ใครที่สั่งรูปแมวไปรูปอะไรนะไปตะกี้นะครับ ก็จะได้รูปกระต่ายนะครับก็จะได้กระต่ายออกมา
กินไม่ได้
สั่งแมวได้ลูกกระต่าย
ไอสั่งแมวได้กระต่ายนะครับวันนี้
สั่งจระเข้ได้จิ้งจก
เพราะว่าวาดแมวไม่เป็น
ต่อไปนะครับ
ไม่ใช่
คิตตี้คิตตี้มีใครอยากกินคิตตี้มั่งเดี๋ยว
คิตตี้ก็แมว
เอาจานมาหน่อยครับจาน
สั่งพญานาค
เคฟด้วยเหรอ
จ้ะ
อันนี้เรา
ได้งูน้ำ
ใส่นี่ก่อนนะครับใส่จานครับใส่จาน
มีเคฟด้วยเหรอ
พ่อ
มีครับแต่ว่าวันนี้ทำเป็นเค้กก่อนครับ
เฮ้ยอยากกิน
พ่อ
อยากกินเค้ก
คำว่า love สุกแล้วนะครับสุกแล้วก็สามารถ
ใคร
พ่อ
ใคร
พร้อมทานได้ทันทีนะครับ
พ่อหนูเอา
ใคร
ตอนนี้
แมว
เอาจานจริง
ก็จะ
พ่อหนู
ใครเอาจาน
ตักขึ้
เอาแมว
จริงนะ เพิ่มเงิน
นมาให้นะครับ
พ่อ
แวบ
ล้างด้วย
พับจะได้
พ่อหนูเอาหลวกแมว
เห็นไหมครับพร้อมเสิร์ฟทันทีนะครับ
โอ้ขอบคุณคร
โอเค
พร้อมเสิร์ฟ
ับ
นะครับ
โอ้
เอา
ชิมได้ครับชิมได้
love love ครับผม
โอเคจานนี้แหละจะได้นั้น
ต่อไปเอารูปหมาของหนู
เอาก่อนครับใครสั่งครับตัวนี้ใครสั่งครับ
รูปหมาของหนู
พ่อ
เออใครสั่ง
ก่อนนะครับใคร
พ่อ
เหรอ
สั่งใครสั่งเอาไปเลยครับเอาก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
พ่อหนูเอาหลวกแมว
ลูกค้ารอนานแล้วค่ะ
อันนี้เพราะหนาอาจจะหนาสักหน่อยนะครับก็เลยต้องรอ
พ่อ พ่อหนูเอาหลวกแมว
อะไรคือว่าหนา
นิดนึง
พ่อพ่อ
หรือ
ความหนา
หนูเอาหลวกแมว
พูดถูกแล้ว ใช่ไหมครับ
หรือว่าเรียกอะ คือแป้งมันหนานะครับเราลงแป้งมันหนา
พ่อหนูเอาหลวกแมว เอาหลวกแมว
นะครับ
บาท
ได้แล้วนะครับคราวนี้ก็จะกลับด้าน
พ่อหนูทาอันนี้
ให้ดูนะครับ
เรียกว่าพริกใช่ไหมครับพริกแบบนี้เผ็ดไหมครับ
พริกอันนี้ ไม่ได้ปลูกนะครับ
ไม่ได้ปลูก
ปิ่นแบบ
ปิ้นแบบนะอ๋อครับว่าปิ้นแบบนะครับ
ปิ้นบึ๊บ เห็นไหมครับ
ภาษาอีสานว่าพริก
เราก็ได้รูป
ภาษาอีสานเรียกว่าพริกใช่ไหมครับ
ตี้ของเราแล้ว
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร กลับด้านใช่ไหมครับ
ก็พริกเหมือนกันครับภาษาไทยก็พริกนะครับ
พริกเหมือน ปิ้นแบบ
แต่ว่าความหมายของมันอธิบายอีกทีก็คือกลับด้านนั่นเอง
อ๋อ
เอา
รูปหมา
พ่อหนูเอาหลวก
หมาหมา
เขา
แมว
น้อย
ขยับมาตรงนี้นะครับเนี่ย
พ่อ
เช็ดน้ำมันหน่อยครับมันมากเลย
รูปหมา
ตอนแรกเช็ดน้ำมัน
พ่อ พ่อ
ครับผม
พ่อหนูเอาหลวกแมว
ครับ
ไม่ต้องใส่หน้าหนู
ลูกค้าเยอะแยะมากมายมากมาย
เดี๋ยวครับพ่อค้า
อ่า
คิวยาวมากเลยเนี่ย
พ่อค้า
ขอรูปแบ็คแมนได้ไหม
ขอรูปหมาของหมาเลยรูป
มีรูปแบ็คแมนนะครับเอารูปหมาหน่อยครับเร็ว
เป็นแคนรวยจะได้รูป รูปหมาของหนู
ขอ วาดให้ดู
ๆรูปหมานะครับรูปหมาเดี๋ยว
ไม่เอาถ้าพี่ได้รูปแบ็คแมนพี่หน่อยดิพี่ได้รูปแบ็คแมนพี่จะได้รูป
ขยับไปตรงนู้นนะครับ
เอาลูกมังเอาลูกมังซื้อหน่อยมังซื้อ
อันนั้นอ่ะ
รูปหมานะครับเนี่ยรูปหมานะครับ
พ่อ
ปั๊บ
เอ๊ะมันต้องกลับไปดูแบบก่อนนะครับ
อันนี้
นะครับห
พุดเดิ้ลนะครับพุดเดิ้ล
มาพุดเดิ้ลนะครับ
ใช่ครับพุดเดิ้ล
พ่อ
นี่ขานะครับ
นี่ครับ เห็นไหมครับนี่
หวานนี่แหละที่เขาบอกแก
คราวนี้
โอ
อันนี้รูปอะไร
้
รูปลิงไหมวะน่ะ
อันนี้อีกนิดหน่อย
เฮ้ยหมาน้อย
มาน้อยมาน้อยครับมาน้อย
หมาน้อยนะครับหมาน้อย
ของหนู
อ่ะ
รอสักครู่นะครับ
ทาเนยเลยครับ
เอามิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์หน่อย
โอเคครับ
ลูกหมาน้อยไม่ต้องทานเนยนะ
โหพี่
เอา
เพิ่มระดับความยาก
ใส่นี่ก่อนนะใส่นี่ก่อน
เพิ่มเลเวลหน่อย
เฮ้ยวาดได้
เพิ่มเลเวลหน่อย
ใส่จานนะครับใส่จาน
หมาน้อยของหนูไม่ต้องทานเนยนะ
เอาไม่ใส่อันนี้บ่
เรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟ
ครับผม
นุ่นวาดเลยเอา
เดี๋ยวเอาเนยทาหน้า
ไม่ใส่เนยบ่
อ่ะให้ลูกค้าวาดเองได้ไหมครับเนี่ย
ด้วยนะครับ
ได้
เอา
ได้ครับได้ครับ
ขอวาดเองได้ไหมครับ
เลยทา
วาดได้
อ่ะ
หน้านะ
เลยครับ
ลองวาดเองเลยครับ
เอาเนยทาหน้านะ
นี่หนูเป็นคนสั่งหมา
เอาเข้าไปเข้าไป
หนูเอาให้น้องตัวนี้หนูตัวนั้น
น้อย หมาได้หมูเป็นเด้ออันนี้เอาให้น้อง
เนยเยอะไปลูก
ใช่ครับผม
เนยเยอะไปไหมนุ่น ไม่
ใส่2ไหมหรือใส่3
วาดเลยครับวาดตรงนี้เลยครับเนี่ย
เอาวาดก่อนวาดก่อนนะ
มือยาววาดตรงนี้เลยครับ
เวอร์มาก
น้องวาด
อะไรจะเวอร์ลัง
อุ้ยนุ่นพี่ว่ามันก็เยอะไปนะลูก
ไม่เยอะ
อาบเนย
ตกลงกินเนยหรือกินอะไร
หรือกินอะไร
โอ้พ่อค้าให้บุฟเฟ่เลยนะครับ ใส่เองเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใส่เองได้เลยครับ
โอ้พ่อค้าใจดีมาก
ใจดีครับ
ผิดพลาดแล้วเลิฟตัวนี้ผิดพลาดแล้วก็ต้องเขียนกับหัวครับ
ถูกแล้วครับ
กับหัวเลย
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
ก็ได้ครับ แต่ว่าเราจะทำให้มันมองเห็นอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับ
แต่เราทำแบบนี้ถ้าเราถ่ายรูปเข้าไปเนี่ยเราแต่งภาพให้มันพลิกนะครับ แต่พลิกความหมายไม่เผ็ด กลับด้านนะครับกลับด้าน
จะเล่น
คืออะไร คุณจะเล่นอะไรกับผมเนี่ย เล่นอะไรกับผมเนี่ย
เริ่มงงแล้วนะเนี่ย
เล่นอะไรกับผมเนี่ย
คุณพ่อค้า
มุกแปลกครับ อันนี้เราต้องไว้อะไรให้มุกนี้1 นาทีก่อนนะครับก่อนที่
ปกติพริกเนี่ยต้องเผ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พริกอันนี้ไม่เผ็ด
น่าจะเป็นช็อกโกแลตเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว3 4หัวเราะพร้อมกันครับ
คำพ้องเสียงครับคำพ้องเสียง love มาแล้ว love มาแล้ว love ใครเนี่ย เดี๋ยวจัดให้นะครับสำหรับคำว่า love
เขียนเลข2ด้วย love love เลข2อยู่ตรงกลาง
love ยกกำลังสอง
คำว่า love
อันนี้ปกติมันเป็นช็อกโกแลต
นี่นะครับ
แต่เราไม่มีผงช็อกโกแลต ใช่ไหมก็ไม่รู้
ใช่ครับ
กาแฟแทนไม่ได้
นั่นน่ะสิเนาะ ไอโอนกินก็ได้
เอารูปหนัง
พอมันไม่มี
น้ำพ่อ
อันนี้ไหม่หรือยังครับพ่อค้าเนี่ย
สักครู่นะครับสักครู่
ใจเย็นมากเลย
น้องลบสารุปยังทำน้องลบกัน
แมว
เอาลูกแมวลูกแมว
ลูกม้าตัว
ครับก็ขอจบการ ทำขนมแพนเค้กด้วยเพียงแค่นี้นะครับ กรุณาติดกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ในช่องชูทีวีครับคนกันเองศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ